ยะลม
ทาน้ำทิพย์
บ้านแต่ธารน้ำทิพย์
บ้านบ้านปะแตใช่ไหม
บ้านปะแตมาตำบลธารน้ำทิพย์
ที่ที่พบเห็นล่าสุดตรงไหน
ก็เป็นในสวนยาง
สวนสวนยางชาวบ้าน
อืม
ตรงนี้เทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์นะ
เป็นเทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์
นะไม่ไม่ก็จี
Ah, pasal dia eh.
มามาละลาย
Ah, ละลายแล้วก็เอาไป
เอาไป
ได้ไหมเอาดิน
ขาหน้าขาหลังไอ้ยัง
Tapi kana nu ya roi mai.
Kakasuk tu.
Kasuk.
บองก็มาควางอีกเลยอืมมันยืนดี
An ah mu ya tai.
Ya malu gue tu bertanya cuma ni, malu tu bertanya mai ni.
Dan
นิ้วนี่เท่ากันแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีเล็บมันนะ
อ่ามันจะมี
มันจะมีเล็บแบบนี้
แต่แต่แต่นิ้วเท้าแกจะมีสี่สี่นิ้วเหมือนกันใช่ไหม
ของมันนั่นมันเล็บมันจะออกไงมันจะนั่นแหละแต่นี่มันเดินปกติไง
อ๋อถ้าจะล่าตัวจะบุกก็
พอมันจะล่าสัตว์เนี่ยมันมันจะ
ลงมือก็ลำnak kata ya. Oh, nak jing.
แสดงว่ามันเวียนไงมันมันมันถ้ามันมา
ว่าลอยลอย
ไป
มันก็เป็นสายยางนี่
ไม่ไกลพี่มันก็ไป
อ่ากินนม
แต่รอยตรงนี้รอยรอยทำ
ขาตรงนี้มันมันไม่มีไงมันแข็งดินแข็งไงพอดินแข็งแล้วมันได้จุดเยอะ
อ่าแต่ว่าถึงผมผมเดินลงไปมัน
แล้วมันมันทะลุตรงไหนมันทะลุตรงไหน
ทางที่ว่ารอยรอยรอย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยเสือนอน
ลองลอง
น้องเขาว่าแหละ
อันนี้ผมได้รับรับข่าว เพิ่งวันที่วันที่หนึ่งนะเมื่อวานว่าเป็นเสือจริงหรือไม่ นี่ก็ชัดเจนว่าเป็นเสือจริง เป็นเสือโคร่ง เพราะว่าในฝั่งฝั่งฝั่งของไทยเรากับมาเลเซียมันจะมีเสือมาลายูด้วย เป็นเสือมาลายู ส่วนใหญ่ที่ผมจะตั้งกล้องอ่ะตั้งกล้องในพื้นที่พื้นที่ผนวกแล้วก็ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติบางลาง ทีนี้การการการ ที่จะรู้ว่าเสือมีกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยต้องพยายามตั้งกล้องแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ให้ได้มากที่สุดว่ามีกี่ตัวในพื้นที่ตรงไหนบ้างที่มี
ครับ
ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วก็เคยมาแต่ว่าเคยมาเคยมีแจ้งแล้วก็มามาพิสูจน์ดูว่าเป็นเสือแต่ก็เคยลงหลายๆครั้งตรงนี้ทุกปีมันจะมีการลงในระยะเวลาที่ประมาณ เดือนแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยจะมี ลงในพื้นที่
เห็นว่าผู้หญิงเจอ
เพราะเมื่อวานซืนเมื่อวานซืนมั้งจะไปตัดยางกำลังจะขึ้นไปตัดยางห้าโมง พอดีเห็นรอยเล็กไม่เห็นรอยหมา
อืม
ก็จอดรถก็เดินกลับมาดูเอา นี่คงจะไม่ใช่แล้วรอยหมาลงไปแจ้งเจ้าหน้าที่มา
เขาไปตัดยางไหมเนี่ย
ไม่ไป
หยุดกี่วันแล้วเนี่ย
สองวันแล้ว
อืมเป็นไงบ้าง
ก็กลัวไงนี่เพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองมาดูไก่
ไก่อยู่ครบไหมครับ
ไก่อ่ะอืมไก่อยู่ครบ
อืม
กลัวไง
ที่ไหนนะ
เจออ่ะ
โอ้ ได้ถ่ายคลิปบ้างไหมวะ